สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันที่ EP สาม นะคะ กับคุณครูวรรณิภาเรียบเรียง วันนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักคำว่า subset และ power set ค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ subset subset เนี่ยมาจากภาษาอังกฤษคำนี้นะคะ ซึ่งคำว่า sub เนี่ยในภาษาอังกฤษมันแปลว่าย่อยนะคะ ดังนั้นคำว่า subset อีกความหมายหนึ่งก็คือแปลว่าเซตย่อยก็ได้นะคะ สัญลักษณ์ที่เราใช้แทน subset ก็คือจะใช้เป็นตัว U ตะแคงแบบนี้นะคะ ถ้าครูเขียนแบบนี้เราจะอ่านว่าเซต A เป็น subset ของเซต B เซต A เป็น subset ของเซต B หมายความว่าอะไร จะหมายความว่าสมาชิกทุกตัวของเซต A ค่ะ เป็นสมาชิกของเซต B นะคะ ตัวอย่างเช่นให้ A มีสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง สาม B มีสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถามว่า A เป็น subset ของ B หรือไม่ เราก็พิจารณาได้โดยดูสมาชิกของเซต A ค่ะ ดูว่าสมาชิกของ A เนี่ยทุกตัวเนี่ยมันไปเป็นสมาชิกของ B ไหม ปรากฏว่าในข้อนี้สมาชิกของ A ทุกตัวเลยค่ะ ไปเป็นสมาชิกของ B เราก็สรุปได้เลยว่า A เป็น subset ของ B นะคะ ในโจทย์เดียวกันถ้าครูถามใหม่ว่าเซต B เป็น subset ของเซต A หรือไม่อ่ะเราก็จะพิจารณากลับกันค่ะ ก็คือเราไปดูที่เซต B เซต B เนี่ยมีสมาชิกคือเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดูว่าสมาชิกทุกตัวของ B เนี่ยไปเป็นสมาชิกของ A หรือไม่ ปรากฏว่าสมาชิกของ B เนี่ยจะมีบางตัวก็คือ สี่ กับ ห้า ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต A ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า B ไม่เป็น สับเซตของเซต A นะคะ เซต B ไม่เป็นสับเซตของเซต A นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่เราจะใช้การไม่เป็นสับเซตเนี่ยจะใช้เป็นสัญลักษณ์ตัว U ตัวแคงแล้วขีดทับนะคะ อ่านว่า B ไม่เป็นสับเซตของ A นั่นเองนะคะ จากตรงนี้เราสามารถหาสับเซตทั้งหมดของเซตที่กำหนดให้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ครูกำหนดให้เซต A เนี่ยมีสมาชิกสักสองตัวคือ หนึ่ง กับ สอง ถ้าครูให้นักเรียนหาสับเซตทั้งหมดหรือหาเซตย่อยทั้งหมดของเซต A เนี่ยเราจะหาได้ยังไง วิธีการหาก็คือเราจะเริ่มหาจากเซตที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลย เซต เซตที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลย นั่นก็คือเราเรียกว่าเซตว่าง ถูกไหมคะ เซตว่างเนี่ยจะเป็นสับเซตของเซต A นะคะ แล้วก็ถัดมาเราจะหาสับเซตหรือหาเซตย่อยที่มีสมาชิกหนึ่งตัว จาก A เนี่ยมันมีสมาชิกคือหนึ่งกับสอง ดังนั้นเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวก็คือประกอบด้วยเซตของหนึ่ง กับเซตของสองที่มีสมาชิกอย่างละหนึ่งตัวนะคะ ก็จะได้ว่าเซตของหนึ่งเนี่ยเป็นสับเซตของ A ด้วย เซตของสองก็เป็นสับเซตของ A ด้วยอ่ะพอหาสับเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวครบก็หาสับเซตที่มีสมาชิกสองตัว นั่นก็คือ เซตของหนึ่ง สองนั่นเองที่มีสมาชิกสองตัวก็จะได้ว่าเป็นสับเซตของ A ด้วย ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเซตสุดท้ายเนี่ยค่ะที่เราหาก็คือเซตของหนึ่ง สองเนี่ยมันเป็นเซตเดียวกันกับเซต A แล้วแสดงว่าเราหาครบแล้วนั่นเองนะคะ จากตรงนี้เราจะเห็นว่าสับเซตทั้งหมดของ A ที่ครูยกตัวอย่างนะจะมีทั้งหมดสี่สับเซตนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่สี่สับเซตอ่ะถ้าครูเพิ่มจำนวนสมาชิก เป็นให้สมมติให้เซต B ค่ะมีสมาชิกสักสามตัว หนึ่ง สอง สามละกันจงหา สับเซต ทั้งหมด ของเซต B อ่ะเราก็เริ่มหาตั้งแต่เซตแรกก็คือ เซตย่อยที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลยก็คือเซตว่างค่ะจะเป็นสับเซตของเซต B เซตที่สองก็คือเซต สับเซตที่มันมีสมาชิกหนึ่งตัวปรากฏว่าในเซต B เนี่ยมีสมาชิกคือหนึ่ง สอง สามดังนั้นถ้าเราแบ่งเป็นเซตย่อยๆก็จะมีเซตของหนึ่งเซตของสอง เซตของสามคือเซตที่มีสมาชิกอย่างละหนึ่งตัวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสับเซตของ B เป็นสับเซตของ B ตัวนี้ก็จะเป็นสับเซตของ B เหมือนกันนะคะต่อไปหาสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวเราก็จับคู่เลยค่ะก็จะมีเซตของหนึ่งคู่สอง เซตของหนึ่งคู่สามเซตของสองคู่กับสามนะคะ อ่าทีนี้หาครบแล้วก็เหลือเซตสุดท้ายก็คือเป็นเซตที่มีสมาชิกสามตัวก็คือเซตของหนึ่ง สอง สามนั่นเองจะเห็นว่าเซตสุดท้ายก็เป็นเซตเดียวกันกับสิ่งที่โจทย์ให้มาแสดงว่าเราก็หาครบแล้วดังนั้นหมายความว่าถ้าเซต B มีสมาชิกสามตัวเมื่อไหร่เราจะหาสับเซตทั้งหมดได้ทั้งหมดแปดสับเซต นะคะ โอเคถ้าครูถามต่อค่ะว่าสมมติครูกำหนดเซต C มีสมาชิกสักสี่ตัวนักเรียนก็ทำลักษณะเดียวกันถูกไหมคะ แต่ถ้าเราใช้วิธีการสังเกตแล้วครูถามเลยว่า สับเซตทั้งหมดของเซต C เนี่ยที่มีสมาชิกสี่ตัวเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่สับเซต อ่ะ เราก็จะตอบได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปหาให้ครบจากการสังเกตตรงนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่ A มี สมาชิก สอง ตัวเนี่ย จะมีทั้งหมด สี่ สับเซต มันจะมาจาก สอง ยกกำลัง สอง สอง เลขชี้กำลังตัวนี้นะคะ จะมาจาก สมาชิกจำนวนสมาชิก ของเซต อ่ะถ้า B มีสมาชิก สาม ตัว หาสับเซตได้ทั้งหมดจะได้ แปด สับเซต มันมาจาก สอง ยกกำลัง สาม สาม ตัวเลขชี้กำลังตัวนี้ก็จะมาจากจำนวนสมาชิกของเซตเหมือนกันนะคะ อ่ะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ C เนี่ยมีสมาชิกอยู่ สี่ ตัว แสดงว่าสับเซตทั้งหมดก็จะมี สอง ยกกำลัง สี่ สับเซต หรือเท่ากับ สิบหก สับเซต แสดงว่าเราต้องหาสับเซตหรือเซตย่อยทั้งหมด สิบหก สับเซตออกมานะคะอ่ะทีนี้ถ้าครูกำหนดสมมุติว่าเซต D มีสมาชิก อ่า นับสมาชิกแล้วมีสมาชิก ห้า ตัว เราก็จะตอบได้เลยว่าเซต D เนี่ยจะมีสับเซตทั้งหมด สอง ยกกำลัง ห้า สับเซตนั่นเองนะคะ หรือถ้าครูกำหนดเป็นเซตใดๆ ถ้า เอ็น เอ มีสมาชิก เท่ากับ n ตัว เราก็จะสรุปได้เลยว่าจำนวนสับเซตทั้งหมดก็จะมี สอง ยกกำลัง n สับเซตนะคะอ่ะ อันนี้เป็นการเช็คจำนวนสับเซตได้ด้วยว่าเราหาครบหรือยัง โอเค จากตัวอย่างที่ หนึ่ง กับที่ สอง เซต A กับเซต B ตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นว่า เซตที่เป็นสับเซตของทุกเซตเลยมันจะมีอยู่ สอง แบบนะ ก็คือแบบแรกคือเซตว่างเนี่ย เราจะเห็นว่าเซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของทั้ง A และ B ด้วย ถ้าเราหาเซตอื่นๆ เซตว่างก็จะเป็นสับเซตของทุกเซตด้วยเหมือนกัน และจะมีอีกเซตหนึ่งค่ะ คือเซตสุดท้าย เซตสุดท้ายตรงนี้ก็คือเซตของโจทย์ถูกไหมคะ เซตของโจทย์เลยตรงกับโจทย์เลย หรือเราเรียกว่าเซตของตัวมันเอง อ่ะจะเห็นว่า หนึ่ง เซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของทุกเซต สอง ตัวมันเองจะเป็นสับเซตของตัวมันเองด้วยนะคะ เราก็จะสรุปได้ สอง ข้อเนาะ สรุปข้อที่ หนึ่ง คือเซตว่างค่ะ เป็นสับเซตของทุกเซตสมมุติให้แทนด้วยเซต A ใดๆแล้วกัน ข้อ สอง ก็คือเซตของตัวมันเองจะเป็นสับเซตของตัวมันเอง และข้อ สาม ที่เราเพิ่งหาจำนวน สับเซตทั้งหมดค่ะ เราจะหาได้จากเมื่อไหร่ที่ นับสมาชิกในเซตนั้น สมมุติว่ามี n สมาชิก มี n ตัว เราจะหาจำนวนสับเซตทั้งหมดได้ก็คือ สอง ยกกำลัง n สับเซตนะคะ อ่ะทีนี้มาดูความหมายของคำว่าสับเซตแท้คืออะไร สับเซตแท้ก็คือ ทุกสับเซตเลยค่ะที่ไม่ใช่ตัวมัน ที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะคะ ทุกสับเซตที่ไม่ใช่ตัวมันเอง เราจะเรียกว่าสับเซตแท้ ทีนี้จำนวนสับเซตคืออะไร เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วจำนวนสับเซตเราจะหาได้จาก สอง ยกกำลัง n สับเซตก็คือตัวนี้นะคะ พูดไปแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ถ้าหาจำนวนสับเซตแท้ล่ะคะ สับเซตแท้เมื่อกี้มันหมายความว่าทุกสับเซตที่ไม่ใช่ตัวมันเอง ดังนั้นเราจะหาจำนวนได้ก็คือหักลบตัวมันเองไปอีกหนึ่งสับเซต มันก็เลยเหลือ สอง ยกกำลัง n ลบหนึ่งเซตนั่นเอง อ่ะโอเค ทีนี้รู้จักความหมายของคำว่าสับเซตแล้ว เรามารู้จักคำว่า power set กันนะคะ power set เนี่ย ถ้าเราจะหาได้คำว่า power power มันแปลว่ามันต้องใหญ่กว่าเซต สับเซต ถูกไหม power set คือใหญ่กว่าเซตแน่ๆ ใหญ่กว่าสับเซตแน่ๆ ดังนั้นก่อนจะหา power set ได้นะคะ เราจะหาสับเซตมาก่อน เราต้องหาสับเซตก่อน หาสับเซตทั้งหมดออกมาก่อน แล้วสัญลักษณ์ที่ใช้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ตัว P วงเล็บ A ตรงนี้หมายความว่า power set A ก็คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกของสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะ ตัวอย่างเช่น ให้ A เป็นเซตว่างค่ะ A เป็นเซตว่างเนี่ยหมายความว่ามีสมาชิกไหมคะ ไม่มีสมาชิก ไม่มีสมาชิกเลย หรือเรานับสมาชิกของเซต A แล้ว นับแล้วมีศูนย์ตัว ถูกไหมคะ ไม่มีสมาชิกแสดงว่า เอ็น เอ เท่ากับศูนย์ ดังนั้นจำนวนสับเซตทั้งหมดมันก็จะหาได้จาก สอง ยกกำลังศูนย์ จากเมื่อกี้ที่เราสรุปสูตรเนาะ สอง ยกกำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราหาสับเซตทั้งหมดของเซต A ที่ A เป็นเซตว่างเนี่ย เราจะหาสับเซตได้ทั้งหมดหนึ่งสับเซต ซึ่งมันก็คือเซตว่างนั่นแหละ อ่ะ ซึ่งก็คือเซตว่างนั่นแหละ ดังนั้นถ้าหา power set A power set A เป็นเซตอีกทีหนึ่งของสับเซต เป็นเซตของสับเซตอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเราหาสับเซตมาแล้วคือเซตว่าง เราก็เอาเซตว่างไปใส่เครื่องหมายปีกกาครอบหัวท้ายอีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็น power set นั่นเองนะคะ จากตรงนี้ก็จะได้ power set ก็คือเซตของเซตว่าง ตรงนี้อ่านว่า เซตของเซตว่างค่ะ โอเค ดูที่ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองถ้าให้เซต B เป็นเซตของหนึ่ง ตรงนี้หมายความว่ามีสมาชิกหนึ่งตัว ถ้ามีสมาชิกหนึ่งตัวหาสับเซต หาสับเซตทั้งหมดก็จะมีสองยกกำลังหนึ่งหรือเท่ากับสองสับเซต สองสับเซตนั้นมีอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือแน่นอนเลยก็คือเซตว่างนะคะ ตัวที่สองก็คือจะเป็นเซต ที่มีสมาชิกหนึ่งตัวหรือในที่นี้ก็คือตัวมันเองนั่นเองนะคะคือเซตของหนึ่งดังนั้นเราหาสับเซตออกมาทั้งหมดมีสองสับเซตแล้วหา power set B ต่อเราก็ใส่ปีกาครอบหัวท้ายก็จะกลายเป็น power set B นั่นเองนะคะต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะตัวอย่างที่สามให้เซต C มีสมาชิกสองตัวตัวนี้มีสมาชิกสองตัวหมายความว่าสับเซตทั้งหมดก็จะมีสองยกกำลังสองหรือทั้งหมดสี่สับเซตนะคะมีทั้งหมดสี่สับเซตมีอะไรบ้างตัวแรกก็คือเซตว่างนะคะตัวถัดมาจะเป็นสับเซตที่มีสมาชิกอย่างละหนึ่งตัวก็คือในที่นี้ C มีสมาชิกคือหนึ่งกับสองดังนั้นสับเซตตัวแรกก็คือเซตของหนึ่งเซตของสองนะคะแล้วก็สับเซตที่มีสมาชิกสองตัวในที่นี้ก็คือตัวมันเองเลยก็หาครบแล้วทั้งสี่สับเซตดังนั้นหา power set C ก็ใส่ปีกาหัวท้ายครอบสับเซตทั้งหมดก็จะกลายเป็น power set ของ C นั่นเองนะคะจากตัวอย่างการหาสับเซตและ power set เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันก็คือเมื่อไหร่ที่เราจะหา power set เนี่ยเราต้องหาสับเซตออกมาทั้งหมดก่อนแล้วใส่ปีกาครอบหัวท้ายก็จะกลายเป็น power set นั่นเองนะคะจากตรงนี้นักเรียนสงสัยอะไรสามารถสอบถามครูมาได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ